อยู่ยากแล้วทุกคนวงการวอลเลย์บอลสำหรับสาวตู้เย็น สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit&fun ดราม่าสาวตู้เย็นเป็นชายหรือหญิง ในซีรีส์เรื่องอวสานตู้เย็น อี พี ที่ สิบเอ็ด นี้ โอ้พี่โจต้องขอบอกทุกคนแบบนี้ก่อนเลยนะคะว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกเม้นต์นะคะ แล้วก็ทุกกำลังใจที่แฟนๆและ เอฟ ซี นะคะ เม้นต์ให้กับอวสานตู้เย็นของพี่โจตั้งแต่ อี พี แรกเลยนะ แล้วก็อย่างที่พี่โจบอกก็คือเป็นเหมือนแบบซีรีส์เรื่องราวมรสุมชีวิตของสาวตู้เย็น ความคืบหน้าในแต่ละ อี พี แต่ละ อี พี เนี่ย และแน่นอนตรวจคือจบตู้เย็นนะคะ ตรวจเพศเมื่อไหร่ ผลออกมาเป็นยังไงก็แล้วแต่ตรวจเท่ากับจบ ปิดกล้องตานอด <laughs> และ อี พี นี้ค่ะ ตู้เย็นเอ๋ย น้องตู้เย็นอยู่ยากแล้วล่ะค่ะ ยิ่งดังยิ่งเด่นยิ่งโดน แล้วก็ล่าสุดแม้กระทั่งสื่อเวียดนามเองก็เริ่มจะโอนเอียงตั้งข้อสงสัยแล้วว่าเธอเป็นชายหรือหญิง ต่างชาตินี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยทุกคน เตรียมจับตาย มีแผนลับแล้วด้วย ขอบอกยิ่งคู่ปรับเก่ายังคาซัคสถานนะคะ เนี่ยโอ้โหจะเป็นยังไงนะ น่าติดตามเห็นไหมพี่โจบอกแล้ว เดี๋ยวพี่โจจะเล่าให้ฟังนะคะ ท้ายคลิปพี่โจบอกเลย เอาความน่ารักตะมุตะมิบ้าง ของสาวตู้เย็นมาฝากกันนะคะ ถึงแม้เธอจะพยายามทำน่ารักให้เหมือนหญิงแล้วก็แล้วแต่ ก็ตามนะคะ มาดูกันว่าเหมือนไหมนะ ติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟัง พี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตาม เป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ ขอบคุณครับ มรสุมชีวิต อี พี นี้นะคะของสาวตู้เย็นเนี่ย บอกได้เลยว่ามันเริ่มถาโถมถาโถมเข้ามานะคะ และสื่อเวียดนามเองก็ทนไม่ไหวเหมือนกับเรานั่นแหละ ล่าสุดเหงียนที่พิกเตียนหรือสาวตู้เย็นก็โชว์แมน โชว์ฟอร์มแบบว่าทุบจีนเนี่ยจนจีนตาค้างช็อกไปเลยทุกคน สามโบนะคะ สามเซตรวด ขนาดจีนเนี่ยส่งทีมชุดที่ค่อนข้างจะแบบเจ๋งแล้วของเขามาใน วี ที วี ครับ ที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพ สองพันยี่สิบสี่ นี้นะ ที่กำลังแข่งอยู่เนี่ย พอเขาคิดว่ามา วี ที วี ครับครั้งเนี้ยน่าจะคว่ำเวียดนามที่มีแค่สาวตู้เย็นได้ เพราะเขารู้มาแล้วว่า โฟร์ ที เนี่ยไม่อยู่ ยี่สิบเก้า สิงหาที่ผ่านมาที่เป็นการปะทะกันระหว่างเวียดนามเจ้าภาพกับทีมเหอหนานจากจีนนะคะ สาวตู้เย็นก็เรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มได้แบบทุบเอาชนะสาวจีนไปได้ สามต่อศูนย์ เซตสกอร์ ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สองเซตแรกนี่คือแบบว่าสูสีคู่ขี้บูบี้มากเลย และเซตสุดท้ายที่บอกว่าฮือฮาจนจีนช็อกเนี่ยก็คือเวียดนามสามารถเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า เก้าแต้มรวดจากการยกตู้เย็นคนเดียวเลย สาม เมตร บีหลง บีหลังบอลก้งบอลแก้อะไร ลำอวนก็ยกตู้เย็นคนเดียวเลย ทุบตุ้ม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 เกมทำคนเดียวเก้าแต้มรวด เวียดจีนบอกต้านไม่ไหว แพ้ไปแบบอึ้งกิมกี่ไงล่ะ ก่อนมาบอกจะเอาแชมป์นี่ขนาดไม่มี โฟร์ ที นะ และ โฟร์ ที เนี่ยนะคะ อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นคลิปก็คือตู้เย็นเนี่ยดูเหมือนจะแบบเริ่มมีอีกนิดนึง เพราะว่าข่าวสาวไทยเนี่ยออกไปเล่น โอ้โห ขายดีมาก แบบโดนช็อปไปเล่นลีกต่างประเทศกันเนี่ยเพียบๆเลยนะคะ สาวตู้เย็นนะคะ ก็แอบอิดสาวไทยที่ไปอัพเวลในลีกทั่วโลกนะคะ ล่าสุดไปสามสาวนะ แบมจิดาภาไปมูลอฟ วี ซี ลีกอาเซอร์ไบจาน นุกนิกแนนนะคะ ไป พี เอฟ ยู Blue Cat ลีกญี่ปุ่น และล่าสุดทุกคน หนูยูฟ่าตัวเสิร์ฟของเรานะคะ ก็นู่นเลยค่ะ ไปตัวอารันแมเร่นะคะ ลีกญี่ปุ่นอีกเหมือนกันนะคะ เปิดตัวสาวตู้เย็นก็เลยอิดหนักเข้าไปอีก โอ้ แล้วยังมีอีกนะคะ ทุกคนในลีกญี่ปุ่นเนี่ย เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งด้วยนะคะ ปากจากสาวตู้เย็นเนี่ยเคยบอกเคยสัมภาษณ์ในตอน ซี วี ลีกที่ไทยอะนะคะ บอกว่าแบบนี้ทุกคน
Và cùng ờ, câu lạc bộ của tôi tham gia
ดิฉันมีสังกัดอยู่ ที่เวียดนามอยู่ แล้ว
ờ, giải ờ, câu lạc bộ ờ,
แต่ถ้ามีโอกาสดีๆเข้า มา
châu Á sắp tới.
มีการติดต่อจากนอกประเทศ
Và
ดิฉันก็อยากจะพิสูจน์สักครั้ง
ờ, về việc ờ, nếu có một câu lạc bộ ờ, ở
ซึ่งประเด็นนี้แหละที่เป็นที่น่าจับตาทุก คน
quốc tế
อย่างที่ บอกนะคะเวียดนามเนี่ยเขามีแค่
ờ, có lời mời thì ờ, ờ,
โฟร์ ทีทานที่ทานทุยที่เป็นเล่นลีกตุรกีอยู่ตอนนี้กับสโมสรเคซูบูรูนะคะ
có thể tôi sẽ xem xét và nếu có, có cơ hội.
แล้วก็บินไปเก็บตัวที่นู่นเนี่ยเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ โอ้แอบดู อุ๊ย เทคนิคเลิศอยู่นะสำหรับเคซูบูรูนะ ซ้อมทรายด้วยเจ๋งอ่ะ การซ้อมทรายเนี่ยจะทำให้นักกีฬามีความแข็งแกร่งนะคะ ของกล้ามเนื้อมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนสาวไทยเนี่ยต้องเอาแบบนี้บ้างแหละ อันนี้พี่โจพูดเอง และถ้าพูดถึง โฟร์ ที นะคะ ก็ต้องพูดถึงสาวตู้เย็น เพราะว่าเธอเนี่ยก็มีข่าวออกมาเยอะมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่เธอโด่งดัง ว่ามีลีกจากต่างประเทศแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีหนังสือหนังสือเชิญมาให้ไปเล่น แต่ว่าเธอก็ปฏิเสธไป แต่เมื่อกี้ตอนล่าสุดที่ ซี วี ลีกที่ไทยบอกว่าดิฉันถ้ามีโอกาสติดต่อเข้ามา ดิฉันก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองสักครั้งนะคะ เพราะล่าสุดเนี่ยจากที่เธอโชว์ฟอร์มใน วี ที วี ครับทุกเกาหลีทุกจีนไปเนี่ยนะคะ โดยทำคนเดียวไปถึง สามสิบสาม คะแนน ยี่สิบเก้า คะแนนเนี่ย เธอก็เป็นนักกีฬาที่โดดเด่นไม่แพ้กับ โฟร์ ที เลย ก็คือในแต่ละทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็มีลีกต่างประเทศเนี่ยเชิญไปเยอะมากเลย สื่อเวียดนามก็รายงานข่าวใหญ่ทันทีบอก ตอนนี้นะตู้เย็นกำลังเป็นที่จับตามองหนักมาก เนื้อหอมแบบฝุดๆ ยิ่งตอนนี้สาวตู้เย็นโชว์ฟอร์มใน วี ที วี ครับได้อย่างแบบซุปเปอร์โดดเด่น ก็มีทีมสโมสรจากทั่วโลกนะคะ รัสเซียคาซัคเกาหลี และที่พิเศษก็คือสโมสรจากคาซัคสถานก็ได้สอบถามข้อมูลของสาวตู้เย็นเป็นกรณีพิเศษ อย่างเช่นถามว่าตู้เย็นเนี่ยตอนอยู่เวียดนามได้เงินเดือนเท่าไหร่หรอ และก็ยังบอกอีกนะคะว่าถ้าตู้เย็นยอมไปเล่นที่คาซักเนี่ยจะได้เยอะกว่านี้แน่นอน เป็นแผนบอกเลยพี่โจพี่โจบอกเลยว่าเป็นแผนของคาซัก ล่อจับกลุ่มแฟนๆและ เอฟ ซี นะคะว่าไงสื่อเวียดนามเนี่ยนะคะออกข่าวมาแบบนี้ทุกคนเม้นก็ถล่มทลายเลยนะคะส่วนใหญ่จะสนับสนุนด้วยนะบอกให้สาวตู้เย็นเนี่ยออกไปเลยไปเลยไปเล่นต่างประเทศสักทีนะคะท่านนี้บอกว่าเช้าและเสมอพอดีมันเป็นแปลค่ะทุกคนไปและกลับโอ้ถ้าไปไม่กลับแพ้ทำยังไงเนี่ยไม่กลัวไม่กดดันมั่นใจยิ่งขึ้นถ้าฉันอยู่เวียดนามตลอดไปฉันไม่สามารถกล้าขึ้นมาได้หลบไปเพื่อกลับมาแข็งแกร่งขึ้นก็จริงนะตู้เย็นถ้ามั่นใจว่าเป็นหญิงก็ออกไปลุยลีกต่างประเทศเลยลูกนะท่านนี้บอกว่าหวังว่า บี ที ก็คือบิตเวียนเนี่ยนะคะตู้เย็นเนี่ยจะมีโอกาสได้ออกไปแข่งขันเสมอจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นหยิกยังหวังว่าคลับจะจัดการเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับตู้เย็นส่วน เอฟ ซี ท่านนี้นะคะบอกว่า บี ที น่าจะไปอยู่ต่างประเทศจะได้เปล่งปลั่ง พยายามอย่างเต็มที่เพื่อสนับสนุน บี ที ไม่ว่า บี ที จะแข่งที่ไหนจุ๊บรัก ก็เขารักของเขาอะนะทำไมต้องทำเสียงอ่อนเสียงหวานเรียกว่าแฟนๆแล้วก็ เอฟ ซี ของตู้เย็นเนี่ยนะคะก็สนับสนุนกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพราะน้องเนี่ยก็ไม่เคยไปโลดแล่นในลีกต่างประเทศเหมือนกับสาวไทยเลยก็เลยมีอีเหนากับทางไทยนิดนึงอะนะคะสาวไทยก็ส่งออกไม่หยุดสาวตู้เย็นก็เอายังไงละบัดทีนี่งานนี้จะไปไหมคาซักอุตส่าห์เทียบเทียมมาก็เลยสนับสนุนกันมากมายนะคะอีกมุมหนึ่งนี่มันเป็นในทุกคนพี่โจว่าเหรียญมีสองด้านเสมอคาซักเนี่ยนะทุกคนดูดีๆนะคะห้ามลืมคาซักเนี่ยเพิ่งล้างตาในแมตช์เนี้ยแหละ วี ที วี ครับเนี่ยแก้แค้นเวียดนามได้สำเร็จนะคะจากที่เขาเคยแพ้แล้วก็ฟ้องเวียดนามให้ตรวจเพศด้วยทุกคนแต่ เอฟ ไอ วี บี คือแบบไม่สนใจอะบอกว่ามีมีใบเกิดแล้วก็โอเคอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยนะคาซักเนี่ยนะจะเชิญสาวตู้เย็นไปเล่นถ้าฝั่งพี่โจนะพี่โจว่าคาซักเนี่ยนะจะเอาสาวตู้เย็นไปเล่นลีกในในประเทศตัวเองบ้าบอแฟนๆอีกกลุ่มของตู้เย็นก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นการซ้อนแผนก็ได้นะตู้เย็นเป็นกลลวงถ้าตู้เย็นตกลงไปเล่นลีกคาซักแล้วก็คาซักจัดหนักแน่คาซักเนี่ยอาจทำทุกวิถีทางเพื่อจะเป็นการตรวจหรือว่าเปิดโปงความลับที่ตู้เย็นเก็บซ่อนเอาไว้เป็นเวลานานให้โลกรู้คาซักรู้โลกต้องรู้ก็เป็นได้พี่โจก็คิดเหมือนกันนั่นแหละและพี่โจก็คิดว่า สาวตู้เย็นเนี่ยก็ต้องตอบปฏิเสธคาซักแน่นอนทุกคนแน่นอนเลยเนอะเนอะทุกคนคิดเหมือนพี่โจป่ะลีกต่างประเทศเนี่ยสาวตู้เย็นเนี่ยไม่ say yes แน่นอนถ้า say yes ก็มีเฮเอางี้ดีกว่าดีแล้วซีรีส์พี่โจจะได้จบเร็วๆและนี่ก็เป็นความคืบหน้าแม้เพียงน้อยนิดของอวสานตู้เย็น อี พี นี้นะคะคืบหน้าประมาณว่าคาซักเนี่ยมาทาบทามจะเอาตู้เย็นไปเล่นซึ่งมันอาจจะเป็นแผนสื่อเวียดนามก็เลยประโคมข่าวว่าเฮ้ยตู้เย็นออกไปเล่นสักทีเหอะก็แปลว่ามีส่วนหนึ่งของเวียดนามเองเนี่ยที่เขาแบบว่าเอ่ออยากจะให้ตู้เย็นไปโลดแล่นไปโลดแล่นแปลว่าอะไรแปลว่าเขามั่นใจว่าเป็นหญิงเออออกไปเลยอะไรเงี้ยส่วนอีกส่วนหนึ่งบอกว่าคาซักมีแผนแน่นอนเพราะว่าเขารู้อยู่ในใจอยู่แล้วว่าตู้เย็นเป็น จุดจุดจุดอ๋อก็ตามนั้นอย่างที่บอกตรวจคือจบนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ของช่อง JOE fit&fun นะอวสานตู้เย็นนะติดตามได้ใน อี พี หน้านะคะตรวจคือจบสาวตู้เย็นตรวจเมื่อไหร่ผลเป็นยังไงไม่รู้แหละก็คือปิดกล้องซีรีส์เวียดนามเรื่องนี้ทันทีแฟนๆและ เอฟ ซี คิดเห็นเป็นเช่นไรแผนของคาซักหรือเปล่าสาวตู้เย็นจะกล้าไปไหมเพื่อยกระดับตัวเองอย่างที่ฝันเม้นมาเมาท์มอยกันจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเม้นทุกการติดตามและทุก Super Thanks และทุกการสมัครสมาชิกช่องพี่โจนะจุ๊บตู้เย็นไปเลยถ้ามีโอกาสดีๆเข้ามามีการติดต่อจากนอกประเทศดิฉันก็อยากจะพิสูจน์สักครั้งพิสูจน์เลยเวลายืนใกล้สาวก็มีเอฟเฟกต์ ทำเป็นเขินๆอะไรเงี้ยดูเก๊กหน้านะดูดูดูเขินกระโดดลิงโลดไปนู่นแล้ว ก็น่าสงสารน้องอยู่นะเพื่อนๆเนี่ยรู้ดีสุดลำองลำอวนก็ไม่มาเล่นลีกไทยก็ไม่กล้าบอกว่าเป็นชายหรือหญิงถามใครก็บอกไม่บอกอันนี้ก็เป็น feel เหมือนแบบ นะ ใส่ชุดประจำชาติของเวียดนามอะค่ะเรียกว่าชุดอะไรสักอย่าง น้องก็ดูมีความสุขกับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นแบบเล่นน้ำ ก็ลงไปเล่นนะนะ กับเพื่อนๆเนี่ยพี่โจว่าเพื่อนๆแหละรู้ดีสุด และส่วนนี้ดูนะขนาดพี่กาบี้ของผมนะดูโอ้โห ซิกแพคขนาดนี้กล้ามเนื้อขนาดนี้ยังไงก็ดูผู้หญิงผู้หญิง